สวัสดีครับสวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านสวัสดีคนติดตามครับผมตอนนี้ในช่องมานพซาวด์ แอนด์ไลท์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมอ่ะ มื้อนี้มาในวันที่ 11 สิงหาคม 2566 นะครับ กับสินค้ามือสองนะครับระบบเวทีนะครับเวทีที่ผมเบียดไปนี่แหละนะครับผม
ครับ
ใส่ลูกน้องตั้ง2คนผมนะครับนี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
นี่ครับผม อ่ะเวทีเตี้ยเอิ้นเวทีเตี้ยนะครับผม เวทีเตี้ยนะครับนี่ ไว้ในเบิ้งนะครับ เวทีเตี้ยเวทีหาขา
ครับ
นะครับเวทีประมาณ5 เมตร น้อยๆ5 เมตรเนาะกลัวๆนะครับผม นะครับ อ่ะอุปกรณ์นะครับผมที่ได้ไปตามรูปเลยนะครับอุปกรณ์อันนี้ แท่นว่างตู้เบียดนะครับแท่นว่างตู้เบียด นะครับผมเบียด ขาละซี่กับเทิร์นกันขึ้นไปเนาะ
ครับ
บันไดนะครับบันไดฝั่งหนึ่ง ไม้อัดขอบเหล็กเข่ามุมอย่างดีนะครับผม ไม้อัดขอบเหล็กเข้ามุมอย่างดีตีนเป็ดด้วยเนาะพร้อมเลย
ครับ
ชุดนี้นะครับผมพิเศษเลย 8,500 บาทรับเอง
ครับ
รถปิกอัพคันเดียวกับแก้เบิดนะครับผมพ่อผมกับแก้เนี่ย
ใส่ใส่ราคานันเบิร์ด
ผมใส่ขนาดมาเบิดนะครับผม 8,500 บาทรับเองนะคุ้มมากราคานี้นะครับ ขอบเหล็กไม้อัดแน่นๆเลยนะครับผมนี่นะครับ อันนี้เป็น แท่นมือคีย์บอร์ดมือยังอยู่เฮาบอใส่เฮาเก่าลงก็ได้เนาะ
ได้ครับ
มือนี้เฮาเก่าลงก็ได้นะครับผม ไอ้ที่ประมาณเพียงแอลเนาะ
สูงประมาณเมตร
ประมาณเพียงแอลเนาะนะครับผม ข้างนี้ก็จะมีหมองตู้นะครับนี่ หมองฐานตู้คือกันสองฝั่งนะครับผมโอ้คุ้มมากเนาะราคานี้ ได้ขอบเหล็กได้ไหมสภาพดีพร้อมนะครับผม คุ้มเลยนะครับผมรีบเลยครับราคานี้นะครับผม ทันออกพรรษาบ่เป็นราคานี้ที่บาทเลย <laughs> นะครับอันนี้ช่วงเขาพรรษานะครับจัดมาเลยนะครับผมคุ้มมากนะครับผม นี่นะครับผมพายเพิ่น <coughs> นะครับผม <coughs> ไม่แข็งแข็งแน่นๆนะครับ แข็งแน่นๆเลยนะครับไม่สภาพดีมากนะครับ <coughs> นี่ครับ ขอบเหล็กนะครับ ขอบเหล็ก ขอบเหล็กครับตั้งง่ายครับสั้นสอง คือกันนะครับสั้นสองคือกันนะครับนี่ ขอบเหล็กทุกแผ่นนะครับ คุ้ม แต่ผมจัดส่งกับจัดส่งได้นะครับผมจัดส่งได้เหมือนกัน กับมีค่าบัวค่ารถค่าลูกน้องนะครับผม ทางนี้จัดส่งนะครับ อ่ะผมพาต่อไปนะครับ <coughs> เอาเป็นดอกเลยเนาะ เอาเป็นดอกเลยดีกว่าเนาะนะครับผม เอา18 นิ้วเลย
18 นิ้วโคโรนาครับ
เดิมๆสภาพมือหนึ่ง
ครับ สภาพมือหนึ่ง
เอามาจัดโปร
เหลือ2 ดอกสุดท้าย
สุดท้ายนะครับ ดอกละ 2,650 บาทนะครับผมมือหนึ่งกับแปะ 3,000 นะครับผมดอกมือหนึ่งนะครับ อันนี้ว่าจัดโปรนะครับ18 นิ้วนะครับ 1,200 บาทแม่เล็ก ก่อนหนึ่งเนาะ แต่ว่า
หนา
หนามากนะครับผม
น่าจะเป็นหนา30
นะครับ หนามาก ปาดแม่เล็ก <laughs> นะครับผม ส่งบวกดอกละ100นะครับผมส่งบวกละ100เนาะนะครับผม1,200 วัตต์นะครับผมบอกเลย96 dB นะครับผม ถือว่าเร็วนะครับเร็วอัดได้สบายนะครับผม อ่ะดอกกิฟนะครับผม ดอกกิฟ21 นิ้ว
2199ครับ
2199แม่เหล็ก2ก้อนนะครับผม ไว้4 นิ้วแม่เหล็ก2ก้อนนะครับผม ไม่ต้องพูดถึงนะครับผม แม่เหล็ก2ก้อนนะครับผม สวยๆเลยนะครับ ดอกซอมนะครับ8ดอกนะครับราคาโปรนะครับราคาโปร นะครับผมนี่ดอกซอมนะครับดอกขนาดดอกซอมนี่ครับสวยๆเลย
ขอบใหม่จากโรงงาน
ขอบไม่จากโรงงานพร้อมนะครับดอกซอมนะครับผมพิเศษเลยนะครับมือนี้นะครับ ดอกละ 2,990 บาทนะครับผม
ฮะ
2,990 บาทนะครับผมโอ้โห
ถูก
ราคานี้
ถือว่า กิฟ18100อีก
ถือก็ดอก18นิ้วอ่ะ
ถือว่าดอก18นิ้ว
นะครับผมบอกเลยนะครับผม ดอกซ่อมมี8ดอกนะครับผมราคานี้ไม่รวมจัดส่งนะครับ
มีทั้งหมด8ดอกนะครับ
ถ้ารับเองจะดีมากเลยเนาะไม่ปัญหากองยากนะครับผม
ครับ
นะครับผมโอ้ราคานี้ ถูกก็18
ถ้าไม่ไกล
ถ้าบ่ไกลกะ เอาค่าน้ำมันให้ผมไปส่งได้เนาะแลนส่งได้นะครับผมบอก
ได้ครับ
แลนวิ่งส่งได้เลยนะครับผมคุยกันเนาะ
ครับ
รักๆกับคุยกันนะครับผมดอกเดิม
เอาดอกเดิมครับ
ดอกเดิมมีอยู่6ดอกครับนะครับผมดอกเดิมมี6ดอกเนาะ
ทั้งมีขอบใหม่ด้วยขอบใหม่จากโรงงาน
จะมีขอบไม้จากโรงงานพร้อมนะครับนี่ดอกเดิมนะครับแต่เป็นขอบไม้เปลี่ยนขอบไม้จากโรงงานนะไว้เดิมนะครับไว้เดิม นะครับเป็นไว้เดิมทั้งหมดนะครับผม อันนี้ก็ เดิมๆคือกันนะครับผม นั่นก็เดิมนะครับผม เดิมเลย6ดอกนะครับผมเอาพิเศษเลยนะครับพิเศษเลย ใครเร็วใครได้เรียก6ดอกสุดท้ายดอกละ 3,300 บาท นะครับแม่น
3,300
3,300 บาทรับเองนะครับโอ้โห สมัยตะกี้มือสองหลักละ 4,000 กว่า
4,000 กว่า 4,500
นะครับผม สุดยอดมากๆเลยนะครับผมคุ้มนะครับราคานี้ผมบอกว่าคุ้มแน่นอนนะครับหันตูดมันขึ้นมาเบิ้งเลยล่ะ นะ กิฟนะครับแม่เหล็ก2ก้อนนะครับผม กิฟแม่เหล็ก2ก้อนนะครับมาเลือกได้เลยนะครับ
ถูกกว่าดอก18นะครับ
ถึง 18สินค้าเข้าวันอาทิตย์นะครับผมใครเข้ามาเลือกเอาเลยระบบสายนะครับผมเครื่อง
เต็ม
ระบบสายเครื่องปิกอัพนะครับผมบอกเลย เครื่องปิกอัพนะครับผมระบบสายระบบแหลมเต็มนะครับแต่ว่า18เพราะนี่มีปันไดนะครับ12ก็พอมีนะครับผม12ก็พอมีอันนี้ ก็จะเป็นพวก18 9 9 12 2ละเอ็ดเหลือ4ดอก อ่ะ2 เลสเหลือ4 ดอก เดิมๆเนาะสวยๆเอาดอกละ900 บาท ไปดอกละ900 บาทนะครับสวยๆเดิมๆเบื้องหน้าน้ำนี่แหละ โอ้ดอกนี้โอ้เดี๋ยว900 บาทนะค่าส่งคู่ละ150นะครับผมเอานะครับ
เอาตัวนี้
มูนี่มันเก่าอยู่เดี๋ยวมาอีกรีวิวอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวกันเนาะเอาเนี่ยเอาสายมีนิดหน่อย
ตัวนี้10 เมตรครับ ตัวนี้ก็10 เมตรเหมือนกัน
10 เมตรมี2 เซน2 คูณ 2.5มีหัวรีดกับมีหัวปลาปนกันไป
ครับ ครับ
เอาคู่นี้นะครับคู่นี้เอาไปสัก400 บาทรวมส่ง
400 บาทรวมส่ง
400 บาทรวมส่งนะครับผม400 บาทรวมส่งเนาะ
ผมช้าๆเอา
นะครับ
ชุดต่อไป ตัวนี้ยาว8 เมตร
8 เมตรนะครับเบอร์
เป็น4 คูณ
2.5 นี่
2.5
สายยี่ห้อของ ไทยเอียง
Triple N
บ่เอ้ามันเป็นยังกันแล้วกันเอาตัวนี้ไป สัก ตัวนี้เท่าไร400รวมส่ง
400รวมส่งครับ
ตัวนี้กับเปรียบเสมือนกับเอาไงมา สองสาย สองสายในเสียนเดียว
ครับ
เอา300รวมส่ง นะครับ8 เมตร
หัวหลีด
หัวเหลียดนี่เดี๋ยวหัวเหลียดทั้งชุดอยู่ประมาณนี้ละอันนี้ สายพ่วงนะครับผมกับพ่อมี สายพ่วงกับพ่อมีเอาเสีย50 บาทไป
เสร็จละ
มีเยอะมีเยอะนะครับเสีย50 บาทนะครับผม ระบบสายไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผมเยอะผู้ใดมาเลือกก้อนวันไหนก้อนแน่นอนนะพวกสายสัญญาณใหม่ๆทั้งนั้นนะครับผมบอก อันนี้พวกท่ารานะครับโปร 4.5 กับยูเอา 5,300 บาทสภาพยังสวย
จัดโปรเลย
5,300 บาทนะครับยังสวยโปร8โปร8ก็ได้อยู่7,500นะครับผม
7,500
สวยๆ
โอเคครับ
นะครับผมสวยๆอ่ะคอร์ส
ตัวนี้เป็นคอร์ส DBX Develop PA นะครับผม ตัวนี้เป็นมหาจักรแท้แต่สติกเกอร์หลุดครับผมจะมีรอยสติกเกอร์อยู่นะครับ
สังเกตห้อยสติกเกอร์ครับของแท้แน่นอน พร้อม preset นะครับเบื้องด้านหลังเนี่ยนั่นแหละ นะครับผมของแท้แน่นอนนะครับผมเป็นเฮดไฟสองทางเนาะ
ครับผม
นะครับ เฮดไฟสองทางของแท้นะครับตัวนี้ ผู้ใดมีตู้นะครับผม BV 18 นิ้วนะครับผม BV 18 นิ้ว
ของช่างน็อต
ของช่างน็อตหรือว่าขนาด 80 80 58 ดอก
58
Audio Device นะครับบ่ต้องเห็นอย่างเลยเพราะว่าจูนมาเรียบร้อย
ทำ present
preset มาเรียบร้อยนะครับผมเอาตรงๆเลยเนาะตัวนี้ผู้ใดเห็นได้เห็นตัวอยู่ใน
เรียบร้อย นี่ครับ
rack ของผมนะครับผมที่ผมเอาไปจูนเอาไปใส่งานนะครับผมพอดีกับ มันยังไงล่ะครับก็คือว่าเขา
เปลี่ยน
เปลี่ยนนะครับตัวที่ step สูงกว่านี้นะครับผมก็เลยเอามาขายในราคาที่ 6,500 บาท มหาจักรแท้ 100% นะครับการันตี นะครับผม
มหาจักรแท้นะครับแต่สติกเกอร์หลุดเฉยๆ
นี่หลักกัน100%กันหมายความว่า
100%
100%แม่นะครับผมนี่ที่ผมมักจะบอกเลยครับนี่สังเกตนะครับ นี่ของแท้กับของเอาง่ายว่าตัวนี้จะเป็นเกรด
AA
เกรด A นะครับแต่ที่มีเสียงนิดๆแต่ว่าสัมผัสตัวนี้มันต่างกัน ลองเบิ้ง กับตัวนั้นเบิ้ง
โอ้ตัวนี้
ต่างกันนะครับผม ตัวนี้เอาไปพิเศษเลยนะครับตัวล่าง ตัวนี้เป็น DBX
เดี๋ยวไปเลยครับผม
260 นะครับ 5,300 บาทนะครับผมใช้งานได้ปกติทุกตัวนะครับผมมาลองได้นะครับผมมา test ได้ มา test ได้มาเช็คได้นะครับผม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมลืมบอกเสียงกลางนะครับเสียงกลางผมใส่หนาเปิดเนาะตอนนั้น
ครับ
ใส่หนาเปิดดอก300S ต้อง8นะครับผมใช้ได้เหมือนกัน 200S ก็ใช้ได้นะครับผม ใช้ได้คือกันเนาะหรือว่าใครจะเอาไงว่า750เลยยังก็ใช้ได้เราสามารถแต่งคิวได้อีก
ได้ครับ
นะครับผมประมาณนี้เนาะ
ครับ
อันนี้ก็เป็น EQ มันโดนแล้วเนาะตัวนี้ก็ไมโครเทคนะครับผมตัวนี้อยู่1,500นะครับ
1,500ครับ
ตัวนี้ของ
CNC ครับ
ตัวนี้อยู่1,300อาวินา พิเศษเลยอยู่1,600นะครับผม <laughs> นะครับผม รถแหลกนะครับผมบอกในช่วงนี้ รถแหลกเหลือเกินนะครับผม รถแหลกเหลือเกินโกสายร่วมบ่
ฟังอีกได้เหรอ
สายร่วมบ่
ความตักได้
สายร่วม มีหัวน้ำกับมีเนาะบางอัน
ครับ
ก็เป็น อู้ย
โอ้โห
ในหอดหัว
คือได้คุ้มแท้
ไม่ต้องแกะหรอกละในหอดหัวไปเนาะ โอ้แต่หัวเขาคุมแล้วอ๋อเอาเบิดนี่แหละครับนี่สายร่วมเนาะเอาไปเฮ็ดเอาไปแต่งเอานะอันนี้เป็นสายไฟสายหยังเป็นเศษๆเนาะ
คนดูห
หัวหลีดั
วหลีแท้
นะครับผม เบิดนี่แหละครับผมเอาไป500 500ร่วมทรง พร้อมตะกร้า
ความตะไคร้
ไป เลี่ยงดีๆจังไหม นะครับผม พวกแหลมนะครับผมกับพ่อมีอยู่นะครับผมแหลม อันนี้นาโนว่า ตัวละ300กว่าบาทนะครับ370 บาทนะครับผมนี่เศร้าเวฟ300เอื้อน350
อันนี้ก็ servo
บ่
servo ครับ servo servo ก็เสียงดีเหมือนกัน
นะครับผมเอ้า MS มีอยู่คู่หนึ่งเอาพิเศษเลยเอา
อันนี้นาโนวา
MS มีคู่หนึ่ง เอาไป คู่ละ600ดอกละ300ไปนะครับผม
เอากำไรจากใส่
นะครับผม
อันนี้ นาโนวา
ว่าเนาะนี่เป็นครูอยู่
นาโนวา
แล้วต้อง8นะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับวันอาทิตย์นี้เข้ามาเป็น10ตัวนะครับผมบอกเลยผู้ใดเร็วผู้ใดก็มาเลือกเอาได้เนาะ อันนี้ก็เป็นตอง8เดี๋ยวนี้มื้อนี้เป็นไว้เทียมเนาะว่ายังไง
ไฟเทียม
นะครับแมนประมาณนี้เนาะ อันนี้พวก คอมซีซีนะครับ
คอม44 NPE ครับ
NPE เนาะมื้อนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงราคานะครับผมมื้อนี้ อันนี้มือสองอายุดอกละ400ร่วมทรงไปเลย
ครับ
400ร่วมทรงนี่ก็400ร่วมทรง
อันนี้ก็คอมซีซีนะครับ
อันแมนคอมซีซีนี่ก็คอมซีซีเป็นปากเกลียว
ครับ
ตัวนี้เป็นมือหนึ่ง
โอ้ย
ตัวนี้เป็นมือหนึ่งนะครับ ของมือหนึ่งนะครับ ไม่ต้องพูดถึง นะครับผม
ทำไมเงางงาม ยังมาขึ้นคีเกียร์
ไม่ต้องพูดถึงนะครับผม ตัวนี้450ร่วมทรงไปเพราะมันเป็นมือหนึ่งเนาะ
ครับผม
อันนี้พร้อมปากนะครับพร้อมปาก NTS นะครับพร้อมปากเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เอาไปสัก500เอา550ร่วมทรงไปเลยไปนะครับผม ลดแลกแจกแถมอันนี้SAE นะครับผม PXM 10X นะครับเป็นรุ่นใหม่ ตัวนี้เดี๋ยวผมถ่ายเช็คอยู่นะครับผมเดี๋ยวถ่ายเช็คจักบาทอยู่ กำลังเช็คอยู่นะครับอันนี้มันเปลี่ยนมาเอาไงสติกเกอร์ขาดแล้วนะครับผม สติกเกอร์ขาดแล้วนะครับผม มันสิคือจังทาบหรอไปเนาะสติกเกอร์ขาดแล้วมันกะ มองในลายแง่เนาะแต่ว่าเดี๋ยวผมรอเช็คอยู่แต่ว่าผมเปิดฟังกะปกติแหละนะครับผม
โอเคครับ
เปิดฟังแหละแต่ว่าผมเอาไงว่าอยาก test โดนก็นี่นะครับเอาไงผมอยาก test โดนก็นี่เนาะ ถ้าผมเปิดก็ปกตินะครับผมกะล่องแล้วแหละ ก็เปิดราคาไปสมมุติว่าผมขายกะ เปิดไปอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาท 7,500 นะครับผม18 นิ้วได้ข้างละ2ละ3นะครับโหลด2โอห์ม
2,250 วัตต์ครับ
2 โอห์มนะครับผม
8 โอห์ม1,000 วัตต์4 โอห์ม1,750 วัตต์
4 โอห์ม18โค้งรอนั่นเลยครับดิ่งๆเลยเนาะ
ครับ
นะครับแรงๆสบายเลยนะ
ออดิโอดีไว้ก็ขับได้
PM 10X เนาะนี่เป็นรุ่นใหม่นะครับ 10X นะครับเอาไงรุ่น S ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาก็เป็น PM
ครับ
10นะครับอันนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับผม นี่โอ้ยกำผ้าเนาะตู้เดียว
<laughs> กำผา
เป็นห้อนโหลดเนาะ
กำผาลูกปิด
ห้อนโหลดนะครับลูกเดียวนี่เป็น12 นิ้วห้อนโหลดนะครับผม ตะแกรงปั๊มเนาะ
ครับ
ห้อนโหลดนะครับผมเป็นปากรอเลยเนาะ
ปากรอครับเป็นปากรอไฟเบอร์
มูนี่ เอาถือซะบ่ตรงไหนยังดอกขายขาดทุนก็ขายไปเอาใบนี้800ไป800นะครับผม <laughs> ขาดทุนก็ขาดไปนะครับผมเท่านั้นล่ะ
แต่ว่าเอาไว้เฮียแต่ว่านั่นสิว่าจะไปเฮ็ดฟันเอาเผานี่
เอานี่พร้อมตู้พร้อมดอกนะครับไม้ปฏิเกิลเนาะ
ครับ
เอาไป2,900ไปลดให้นะครับผม คุ้มมาก เดิมดอกเดิมตัวเนี้ยเดี๋ยวต่อไปก็ต้องเด็กแกดอกขายแล้ว
ครับถ้ายังไม่ออก
<laughs> นะครับผม นะครับนี่แต่ว่าพ่อได้ฟังอยู่ดิ
ครับ
นะครับผม
สำหรับเปิดในบ้าน
ตัวนี้เป็น พีเอสเนาะของไพศาล
ของไพศาลครับ
จมออกมาเนี่ยแหละจมมาเนี่ยมีอยู่คู่หนึ่งเนาะ
ครับผม
เอาไปเอามีเบาเสียบบ่
มีหรือเปล่า
มี
มี ตัวนี้จะเป็นตัวเอียงชุดแขวนบ่
นะครับผม จุดเป็นคือแขนใดนี่แล้วยังไงเอาไปคู่ละ
ครับ
เอา 1,200ไปคู่นี้1,200
คู่ละ1,200 ตก
ค่าส่ง ตกดอกละตัวละ600ค่าส่งก็แล้วแต่พื้นที่กันแล้วกันนะครับผม อันนี้นะครับ
2 คูณ 1 ครับ
2 คูณ 1อันนี้เอาไปพิเศษไปเลยเนาะ ได้ยังวะบุ12 นิ้ว ได้ยังบุพิเศษเนาะ คู่นี้ก็จะ เอา1,400ไป 1,400นะครับ1,400คู่นี้เนาะไม่แน่นๆเลย
ถ้าซื้อเพราะแบบไดเวแลกDBX เราก็ แปลงใส่ได้
นะครับผม คูรางนะครับคูราง
ค่าน็อต
คันน็อตแล้ว
คำว่าอะไร
คูรางเอาสัก เอา1,200สไปเอ้านะครับคูราง1,200เอาไปเลยนะครับผม คูราง1,200นะครับผม ก็คูรางเราซื้อฟาสิยิ่งดอกไรก็ขู่ถึงเนาะ ว่ายังไง
แป๊บ
ตะแกรงหกเหลี่ยมฟิลเตอร์นะครับผมนี่ นะครับผมนี่คูรางเนาะ1,200นะครับ1,200 1,200อ่ะนะครับผมสินค้าข่าวๆมีประมาณนี้นะครับประมาณนี้เนาะไปวันอาทิตย์นี้นะไปที่เขามาเบิ่งเขาเบิ่งได้เนาะระบบสายระบบ หลายอย่างเลยนะครับที่เขามา อาทิตย์นี้นะครับผมบอกระบบสายรับประกันว่าครึ่งรถปิกอัพนะครับผมสายสัญญาณสายยังโอ้สวยทั้งชุดนะครับผม รอชมได้นะครับประมาณนี้อ่ะคลิปนี้ที่สนใจกับเบอร์โทรนะครับผมอยู่ใต้ล่างคลิปก็มีนะครับผม 0921374484นะครับหรือว่า add ไลน์เบอร์นี้มาได้เลยนะครับ แล้วก็หรือว่าใครมี Facebook ก็เบนซ์ซาวแฟนเพจนะครับทักมาได้ซื้อของได้นะครับ ข่าวประมาณนี้แล้วกันนะครับผม